<laughs> มันจะมีสักกี่คนวะไอ้เหี้ยที่ cast เกมแบบกูเนี่ยไปแล้วไปแล้ว มาละยินดีต้อนรับสู่ Badpiggies ไปเริ่มกันเลยแล้วกันมาด่านแรก มันจะมีสักกี่คนวะไอ้เหี้ยที่ cast เกมแบบกูเนี่ย ได้เวลาสร้างรถให้หมูเออ ทางนี้เราจะต้องสร้างแบบอ่ายังไงดีวะ อย่างนี้ได้ไหมแบบมอไซค์อ่ะ นี่ มอไซค์ ไปแล้วไปแล้ว <laughs> easy เฮ้ยเอาว่ะคราวนี้เอาใหม่ตาที่สองมาแล้ว ฟืดจะต้องใส่ข้างๆใช่ไหมเอาอย่างนี้ใช่ไหมแบบเป่าลม นั่งตรงกลางแล้วกันมาจะได้ balance ใช่หรือเปล่าวะ ว่าไม่ใช่อ่ะว่าอยู่อีกข้างแน่เลย เนี่ยผมเห็นกล่องของขวัญอยู่ตรงนั้นนะมันจะต้องไปทางนี้ อ่า ไปเร็ว <laughs> ชนะเว้ยเมื่อกี้เราได้กล่องของขวัญไปแล้วเดี๋ยวเราเอาตามเวลาเลยดีกว่าอ่าใส่ไว้ตรงนี้ข้างหน้า อ่า อย่างนี้ แล้วก็เป่าปูดไปเลยเป่าปูดเป่าปูด สี่วิ เออ yes sir สามดาว มาได้เวลา อ่าเราจะต้องไปทางนู้นก่อนใช่ปะ อ่าได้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  อ่านี่ต้องใส่ข้างหน้าข้างหลังเลยกูน่าว่าน่าจะน่าจะใช่นะ อ่าอย่างงี้ไปเป่าปูดเป่าปูดเป่าปูด ไปแล้ว เอา สุดตีนเถอะมาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาละครับได้เวลาไปเลย อืมเป่าปูดเป่าปูดชะลอชะลอชะลอ อ่าประมาณนี้ ไม่ถึงวะ ไม่ถึงวะ ไม่ถึงกูดูจากหน้าหมูแล้วมันคงจะแค้นกูน่าดูเอาใหม่เราจะต้องได้สามดาว ไปแล้วชะลอนิดนึงกดหนึ่งทีไปต่อ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว สวยแต่เราเสียอะไรไปแล้วไม่เป็นไรช่างมันไม่ไม่มาเดี๋ยวเราคราวนี้เราต้องเวลาไป มาชะลอหนึ่งที ไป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  เอ๊ะมันไม่ตรงเวลาว่ะ อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ในเมื่อไม่ได้ด้วยเล่ห์เราก็ต้องเอาด้วยกล อย่างนี้ได้ไหม มึงว่าได้ปะ เฮ้ยบ้านะ <laughs> ได้อีกเฮ้ยเฮ้ย บ้านะ เฮียเมื่อกี้รู้สึกว่าเราจะปลดล็อกด่านพิเศษมาด้วยอ่าตรงนี้ใช่ไหมมา มาเป้าหมายคือเราจะต้องไปเอาหมวกให้ได้อ่าฮะโอ้โหไกลไกลจังวะ มันโคตรไกลเลย อย่างนี้แล้วกันเนาะไปแล้วอืมพัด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  อืม บาสัตว์แสดงว่าไม่ใช่ แสดงว่ามันไม่ใช่ เอาไงดีวะ มันเพิ่มล้อมาสามล้อเลยอะ อย่างเงี้ยได้ไหมอ่ะลองดู ไปแล้วพัดลม พัดลมเป่าปูด เออ หุยเอาว่ะ นะครับท่าน่าจะดีท่าน่าจะดีไปแล้วหมูไปเฉลิวแล้วมืดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆค่อยๆไปค่อยๆไปเป่าเป่าเป่า ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอีกไปอีก เฮ้ย อุ้ยได้ เออ อ้าว แล้วไอ้กล่องมันอยู่ไหนวะช่างแม่งมาละกันมาเดี๋ยวเราไปดูด่านอื่นกันบ้างว่ามันจะมีอะไรให้เราเล่นอันนี้จะเป็นด่านนะพิกกี้ไฟ เอามาเลยพิกกี้ไฟ กูจะสั่งสอนวิธีการบินให้กับพวกมึงเองนะมาเลยวิธีการนี้ หมูแล้วก็ลูกโป่งหนึ่งใบไอ้เหี้ยง่ายจังวะ ทำไมมันง่ายจังวะ ครับลอยไปละ ใช้เวลาในการล่องลอย ลอยไปละ ลอยไปละ อ่ะจิ้มตรงนี้เอ้า กูโง่เอาใหม่เอาใหม่ หมูลอยไปแล้ว แล้วก็จิ้มเออ อย่างน้อยกูต้องได้สองดาวแล้ววะทีนี้ ไหนไหม สวยงามมากไหนดูสอยคราวนี้มันอยู่ข้างบน เราจะไปกันยังไง ไหนดูสิ อ่าก็ต้องอย่างนี้ปะเออเดี๋ยวมันก็ต้องอย่างนี้แหละอืมนี่แหละสูตรการเป่าปูด เป่า เป่า เอาชิบหายแล้วเลย